ก็ต้องมีแต่เด็กน้อยเนาะ ปอไหนก็ไม่รู้น่ารัก สวัสดีค่ะ น่ารักแท้กี่คนหนึ่งสองสี่หกแปดสิบ น้องยาง เอาอยาวาในเวทีถ่ายถ่ายเลย นะฮาม เดี๋ยวนะ ทำไมแต่ละโรงเรียนก็ต้องมีน้อยๆเอง ของเฮาเนี่ยว่าผลมากเกือบ อะไร <laughs> มาดี บ้านโรงเรียนเฮาที่สุดท้ายอีหลีติ นอนสะอาด นะ เขาไม่เอาเด็กโตนะเนาะ โรงเรียนเรามีแต่เด็กโต
ใช่ เพราะว่าเด็กเล็กนักกีฬาเหรอ
เอาเอาเอา นักกีฬามัธยมแข่งหรือยัง เรียกมาเรียกว่าคนละรอบ
คนละรอบ
ทำไมไม่เอารอบเดียวกัน ค่ะ แสดงว่าเราต้องมากีฬาของมัธยม
ใช่แต่ว่ามัธยมเขาไม่ให้เราเล่นด้วยหรอกเราได้มา
บอก สาธุ คำโคตร รอโรงเรียนเจ้าของ สุดท้ายจริงๆ
ไม่อยากเป็นอย่างที่พี่จอยว่า โอ้ยมีกากเพชรติดตรงตา
อืมฮึ
บ้านคำโคนของของพี่จอยไม่เคยได้ยิน
บ้านคำโคนเหรอ
ไม่เคยไม่เคยไปเลย
บ้านเราแล้วไปทางนาดูน สุดบ้านนาดูนจะมีเลี้ยวซ้าย
อ๋อ
ถ้าเลี้ยวขวามันจะไปทางโนนสะอาด
อ๋อแถวโนซา
อืมแต่อันเนี้ยจะตรงไปคนละทางโนนสะอาดกับคำโคน
แสดงว่าเขาอยู่ลึกกว่าเราใช่ไหมคะ
อืม
มีคนลึกกว่าเวทีด้วยเหรอพี่
<laughs>
ว้าว โอเวทีมาแล้ว
ไหน
อุ้ยสวยกว่าจะ
โอ้โอ้ยปูน่ะสุดท้ายโม
แสได้นะ ใช่ค่ะมีหลุดแล้ว
อ้าวสวัสดีค่ะโอ้ไม่เจอกันเลย มันยังระบักหลา เออนี่เออยัง
โอ้รู้เลย
เสาธงตีจะคล้องบ่ลูก
รู้หมดเลยด้วยว่ามาจากไหนโซนไหน
<laughs> เออ อ่า มันชมพูไปกับอันนี้เลยเมื่อกี้
นึกว่าครูโรงเรียนอนุบาลเฝ้าไร่ได้เนี่ยเด้อคุณครูเนี่ย
<laughs> ออกมาแล้วเวทีเวทีเวที
ออทอ
จำจำเด็กน้อยเจ้าของก็ไม่ได้นะเนี่ยมันแต่งหน้า บ่เห็นป้ายบ่หูได้นี่
อ๋อเป็นฟองแก้วสวยจัง
ใครบ้างนี่
ฟองแก้วกับบน
ดรัมเมเยอร์ก็ยิ้มหน่อยลูกเอ้ยหนาแต่ละคน <laughs> สวัสดีค่ะ บอกดรัมเมเยอร์มันยิ้มแนมหนาบูดว่าสันนั่น โอ้ผู้นำผู้นำดุริยางค์ เฮ้ยเอาป้ายเรามาแป๊บนึงเอาป้ายเราได้ออกงานนุ้ย อืม หลบทำไมเนี่ยหลบทำไม อ้าวยังมีอีกโรงเหรอเนี่ย โรงไหนเราว่าเราปิดท้ายแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่
อันนี้นักกีฬาสำคัญอยู่ทางนี้ ไปเอากันไปเข่าขบวนกันก็แบบ อะไม่แล้วก็ไปรอไปรอถ่ายรูปอยู่นอนนะ อะ ก็จะขับรถไปรอถ่ายรูปให้อยู่ทางเข้าสนามนั่นแหละ เดินเล็กน้อยกับขบวนเล็กน้อย
นี่พันแท่งลังมันเห็นมันบรรยากาศขบวนนะ ไม่เห็นหน้าเลยเอาแมสออกก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ่ะอ่ะเปิดแมสเปิดแมส
โอ๊ย น้ำก็ว่าอาบบ้านจะเศร้าอะไร
น้ำกระบอกอาบสั้นโอ้
บ้านจะเศร้าอะไร
ย
ไหนไหนทำไมทำไม อาบน้ำอะไรไม่อาบน้ำ
คุ้นเคยคุ้นเคยนะไม่อาบเลย
เปิดประตูรถออกมาอยาก
ฮะ ไปเราเอายังไง
โอ้ยสมมติเขามาอาบโดนดอก
เราจะเดินไปกับเพื่อนหรือเราจะเอารถไป
สังเกตสังกาบานั่น
ฮะ ได้เดินกลับมาเอานะ
สวยค่ะสวย
อ้าวพี่เก่งสวัสดีค่ะ
สวยค่ะสวยค่ะ อ้อมออกมา
อะไรไอ้อ้อม ตกลง ขบวนเสร็จค่อยไปเอาไปซื้อน้ำเนาะ
ก็เดี๋ยวค่อยตามไปเลย วันไปอย่างเดียว
รถสรินโอ้พี่มีแต่ผู้ใหญ่อยู่พี่ผู้หญิง ขวางทางสวัสดีค่ะเป็นยังไงคะสบายดี
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พูดแล้วพูดแล้ว
ไปแล้วค่ะเอาเอารถมา
จ้าไปเดินไปไหนนี่บ่
เอารถแล้วก็จะตามเด็กน้อยไปเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็รถอยู่ในวัดนั่นล่ะ
จ้ะ อ่ะได้ได้ยังไง อ้าวลีจะไปไหน เอาจังไหนพระอาจารย์พวกเจ้าสองคนไป
จะไปเก็บของ
โอเค พี่เอา ไว้เวลา
ตะแลกแตกตึงตะละแลก ตะละแลกตะละแลกตะละแลกแตกแตกตะละแลกแตกแตก คงไปบ่ได้เขาบ่ให้ออก ซุมนั้นเขาเป่าลูกหวีดอยู่หั่น
ครูมารัดได้แค่นี้แหละ
เฮ้ยเข้านี่ก็ได้นี่นะพี่จอย พี่จอยเข้านี่ก็ได้ ใช่ไหมพี่จอยมีอะไรไหมตรงนี้
ไม่มีทางทางตรงนี้ว่าง
ว่างใช่ไหม
อืม
โอ้เขาไปอยู่ดังโดนแล้ว โอ้ขอโทษด้วย
นี่ไงก็ได้เด็กน้อยพอดีไง
อ๋อพวกนี้มาหาท้ายรูปเขาไม่ได้ตั้งใจมาติดเด้อ
โอ้เข้าครับเข้าไปแล้วค่ะเข้าไปแล้วโอ้ยไปไง
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าไร่เกมณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านประธานครับได้ปล่อย แพป้ายการจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับ
อืม
ขอเรียนเชิญท่าน ผู้บริหารนะครับเข้าแถวนะครับที่ด้านหน้าด้วยนะครับ
ว้าว นี่
ครับผม เออก็เป็นป้ายแพรผ้าสวยงามครับเรียนเชิญท่านผู้บริหารครับร่วมไปร่วมกันนะครับกับท่านประธานในพิธีนะครับ การแข่งขันพัฒนาคุณภาพการศึกษาเครือข่ายเฝ้าไร่ครับการแข่งขันกีฬานะครับ วันนี้ก็เป็นพิธีเปิดอย่างสวยงามนะครับ อ่า ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไม่ไปเลย
โอ้
ติดซ้ำ
เบิ่งส่งว่าอยากไปปานใด
เดี๋ยวครับ สงสัยจะไม่อยากไปนะครับเดี๋ยวเอาไว้ดูนานๆครับเออว่าทำมาแพงนะครับต้องเอาไว้ดูนานๆหน่อยนึงนะครับอ่าปล่อยใหม่ครับอ่า ปล่อยออกไปแล้วครับ ไปการจัดการแข่งขันนะครับ เอาขอเรียนเชิญครับท่านคณะผู้บริหารครับและก็ท่านปฏิครับเดี๋ยวเข้าแถวเพื่อรับมอบนะครับจะมีผู้ใหญ่ใจดีครับมอบ ทุนสนับสนุนนะครับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับ เดี๋ยวมีใครบ้างนั้นเดี๋ยวคุณครูผู้ดิตครับเดี๋ยวจะได้เรียนเชิญในลำดับต่อไปครับ
นะครับซึ่งวันนี้นะครับผู้สนับสนุนของเรานะครับเราได้รับเกียรติจากชมรมข้าราชการบำนาญนะครับอำเภอเฝ้าไร่นะครับแล้วก็ ผู้จัดการร้านตองเจ็ดนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณครูสุพีณที่ศรีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ นะครับก็ขอขอบพระคุณท่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้การสนับสนุนในการจัดการแข่งขันนะครับ กีฬาเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเฝ้าไร่นะครับเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาทนะครับ ทดสอบ ครับและในในลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่าน นายกสมาคมผู้บริหารอำเภอเฝ้าไร่นะครับท่านดรพงษ์พิทยามาตรานะครับ ได้รับเกียรตินะครับ มอบงบประมาณในการสนับสนุนนะครับการแข่งขันกีฬาเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเฝ้าไร่นะครับ จำนวน สองพัน บาท นะครับในลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ผู้จัดการร้านชาญชัยการไฟฟ้านะครับ มอบงบประมาณสนับสนุนนะครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ อ๋อมอบมอบแล้วใช่ไหมครับขอบคุณครับ นะครับขออนุญาตเชิญตัวแทนนะครับ
โอ้ ไปทางไหน <laughs> หลบไป
ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการเคารพธงโรงเรียนนะครับนักกีฬากลับหลังหัน เชิญนะครับตัวแทนของแต่ละโรงเรียนนะครับไปประจำที่ ธงประจำโรงเรียนของตัวเองครับ โรงเรียนละสองคนนะครับ ทดสอบ
ค่ะประวัตินักกีฬาอาวุโสนะคะ นักกีฬาอาวุโสเฝ้าไร่เกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประวัติส่วนตัวนะคะนายบัญชาหอมทอง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เป็นบุตรของนายทองหอมทอง และนางล่าน้อยหอมทอง ประวัติการศึกษาจบชั้น จบชั้นศึกษาป หนึ่งถึงสี่นะคะที่โรงเรียนรสลินคัทนาง จบการศึกษา ป ห้า ถึงป เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านนาเวอร์นนสมบูรณ์ ขออภัยค่ะนนอุดม จบการศึกษามศหนึ่งถึงสามที่โรงเรียนเสริมพิทยาคม จบการศึกษามศสี่ถึงห้าที่โรงเรียนชุมพลพลพิสัย จบการศึกษาปริญญาตรี วิทยาลัยครูอุดรธานี จบการศึกษาปริญญาโท มหาวิทยาลัยอีสาน ประวัติด้านกีฬา กีฬาประเภทลาน วิทยาลัยครูอุดรธานี เป็นผู้ฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอล และเปตองของโรงเรียนรสลินคัดขนาง เป็นตัวแทนครูเล่นกีฬาเปตอง กีฬาวันครู ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนรสลินคัดขนางค่ะ
เอานักกีฬาทั้งหลายโปรดกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า เป็นนักกีฬาสมัครเล่น จะเล่นกีฬาด้วยใจรัก จะเล่นตามกฎกติกา และจะเล่นด้วยน้ำใจกีฬาอันแท้จริง อ่าครับ
ครับ ขอขอบคุณนะครับท่านนักกีฬาอาวุโสนะครับคุณครูบัญชาหอมทองครับ
ต่อไปเป็นนะคะนักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะคะ
ท่านนักกีฬาอาวุโส
ซึ่งนักกีฬาวิ่งคบเพลิงปีนี้นะครับของเราก็มีสองคนด้วยกันนะครับ
ประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะคะเด็กหญิงตรีชดาอินทรจักร เกิดเมื่อวันที่ ห้ากรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นบุตรของนายสมควร อินทรจักร และนางพงเพชรพิลาแก้ว ประวัติทางด้านการศึกษา ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเฝ้าไร่วิทยา ขณะนี้นักกีฬา
ตอนนี้นะครับเดี๋ยว <laughs> กำลังจุดคบเพลิงครับท่านประธานในพิธีนะครับกำลัง จุดคบเพลิงนะครับให้กับนักกีฬาเป็นคบเพลิงครับอ่าไฟติดแล้ว ยกสูงสูงลงจับต่ำๆยกสูงเออ ยิ้มใหม่หัว
เด็กหญิง ตรีชดาอินทรจักรนักกีฬาที่ชื่นชอบฟุตบอลวอลเลย์บอลกีฬาคติประจำใจทำวันนี้ให้ดีที่สุดรางวัลที่ได้รับด้านการกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโฮมฮักนักกีฬาน้อยปีที่ห้ารอบคัดเลือกภาคอีสานตอนบนณจังหวัดอุดรธานีชนะเลิศอันดับที่หนึ่งการแข่งขันวิ่งหนึ่งร้อยเมตรระดับเครือข่ายเฝ้าไร่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รองชนะเลิศอันดับสองการแข่งขันวิ่งร้อยเมตรระดับอำเภอปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งฟุตบอลนักเรียนอายุไม่เกินสิบห้าปีจังหวัดหนองคายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิงเด็กชายเอกพลเปาะชนะเกิดเมื่อวันที่ห้ามีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นบุตรของนายมิตรภาพเปาะชนะและนางพิกุลเปาะชนะ ประวัติทางด้านการศึกษาปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนบ้านโนนสะอาดกีฬาที่ชื่นชอบฟุตบอลฟุตซอลตะกร้อกีฬา คติประจำใจตั้งใจทำวันนี้ให้ดีที่สุดรางวัลที่ได้รับทางด้านกีฬารองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันวิ่งสี่คูณร้อยเมตรระดับเครือข่ายพัฒนาการศึกษาเฝ้าไร่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันวิ่งแปดสิบเมตรระดับเครือข่ายพัฒนาการศึกษาเฝ้าไร่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ฟุตบอลชัยสารครับ ครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชนะเลิศฟุตบอลนักเรียนอายุไม่เกินสิบสองปีจังหวัดหนองคายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รองชนะเลิศอันดับสองฟุตบอลเฝ้าไร่ครับครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองฟุตบอลนักเรียนรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีจังหวัดหนองคายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาวิ่งคบเพลิงทั้งสองคนค่ะ
อ่านะครับตอนนี้ไฟคบเพลิงกำลังจะจุดที่ กระถางคบเพลิงครับเรามาดูว่าจะจุดแบบไหนกัน ไปแล้วครับตอนนี้ไฟคบเพลิง ตุ้ม โอ้เสียงปรบมือดังครับเนี่ยไปที่กระถางคบเพลิงจุดขึ้นครับนั่นแสดงว่าเป็นสัญญาณว่าการแข่งขันกีฬา เฝ้าไร่เกมครับการแข่งขันกีฬาเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเฝ้าไร่ครับได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการ ครับในลำดับต่อไปครับวงดุริยางค์นะครับจะได้นำนักกีฬาเคลื่อนตัวผ่านหน้าประธานในพิธี